สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องพรีมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว กาวหมักฝรั่ง ดี ไอ วาย อันใหม่นะคะ มันก็คือแบบ ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะคะ เรามาเปิดดูกัน
<laughs> เปียว
แล้วมันก็จะมีถ้วยไอติมมาให้นะคะ คนคิดว่ามัน มันเอามาเต็มขนาดนี้เลยนะทุกคน
อืม มันเยอะมากใช่ปะ
เอามาจะให้ทำไอติมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ได้ เอาสีอะไรวิปครีม
สีชมพูแล้วกัน
ชมพูอ่อนเหรอ ทุกคนแบบ ดูนะ ดูแบบ มันเอาจมูกนี้มาทำไมอ่ะ คนนี้มาทำไม มันเล็กจิ๋วเลย
อันนี้เริ่มบีบ เริ่มบีบไอศครีมแล้วเหรอคะ บีบให้มันแน่นๆเลยนะคะ น้อยไปค่ะ ต้องเอาขึ้นมาอีกค่ะ
อันนี้ทำเองนะ
ค่ะ
อันนี้ทำให้ตัวเองนะ เพราะว่า ทุกคน หนูทำอะไรก็ไม่สวยหมดเลยอ่ะ
เอาสวยอยู่
เนี่ยสวยไหม
สวยค่ะ
หนูจะตกแต่ง
ตกแต่งด้วยอะไรคะ
ด้วย ด้วยตัวหมานี้เลยละกัน อันนี้ทำให้ตัวเอง เดี๋ยวคนอ่ะ เพื่อนเอามารับ ห้าคนเลยนะ รอบนี้อ่ะ
ให้ห้าคนเลยเหรอคะ
ใช่ อันนี้ทำให้ตัวเอง แต่ของเพื่อนอ่ะ ไม่ ไม่เอาแบบไอติมดีกว่า หนูทำให้สวย
จะเอาเป็นแบบไหนคะ
จะเอาเป็นแบบ หนูคิดก่อนนะคะ
นี่ได้ไหม โอ้โห มันเยอะไปหมดเลยนะทุกคน
ทุกคน มันมีประดิษฐ์แบบ โอ้ โคตรเยอะเลย
ฮะ
โคตรเยอะเลย
หรอ
ทุกคนดูขามาม่าก่อนใหญ่มาก
<laughs> อะไรนะ
ขามาม่าใหญ่มาก
อุ้ย พูดงั้นได้ไง มีอะไรบ้างแนะนำหน่อย นี่คืออะไรบ้าง
ก็จะเป็น
นี่มันเป็น ถ้า อันนี้คือใส่แล้วเป็นติดไปติดมาจะเป็นพวงกุญแจใช่ไหมคะ
ใช่
จากแบบใสนี่คือมาเป็นสีม่วงแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห แล้วนี่สติกเกอร์เต็มไปหมดเลยค่ะน้องพรีม
มามาเอาสติกเกอร์สีอะไร
สีพิงค์ค่ะ มาม่าชอบสีพิงค์
ไม่เอาดีกว่า สีพิงค์อันอื่นเรามารีวิวต่อเลยนะคะ เวลาก็ถึง เวลาที่จะได้ บีบครีมแล้วนะคะ แล้วก็ เปื้อน เปื้อนโต๊ะไปนิดหน่อย เมื่อกี้เราไปเอาไม้จิ้มฟันเพราะว่าแบบ อันนี้ก็คือ ทุกคนถ้ามันไม่สวยก็คือไม่ให้เพื่อนนะ เราจะทำให้เพื่อน แบบ สวยมากเลยค่ะ แบบ แบบ เพื่อนดูไปเลย เพื่อนดูได้เลยนะ เพื่อน มาดูได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้เราไปเอาไม้จิ้มฟันหน่อยนะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายคนดี นะ เพื่อนมาดูได้เลยนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนเราเลยก็ทำให้เพื่อนเพื่อนบอกว่าแบบ เพื่อน พี่เพื่อนบอกว่าพีมทำไมแล้ว แล้วพวงกุญแจล่ะ หนูก็บอกว่า วันนี้เรานอนคอนวันนี้เรานอนบ้านเราไม่ได้นอนคอนโด ถ้าเรานอนคอนโดเราเกิดจะให้เธอแล้ว พูดจริงนะหนูพูดจริง ไม่ใช่พูดเล่นนะ เอาผ้าเปียกมาหน่อย เรามารีวิวต่อนะคะ
โอ้ยนักรีวิวใส่ดีแท้เนาะเอ้า
เพื่อนแบบ กำลังดีใจเลยนะ เอาน้ำมาใส่ผ้าเปียก เอาน้ำอ่ะเอาอันนี้อ่ะสวัสดีค่ะเรามารีวิวต่อนะรอบนี้รีวิวเองใช่ไหมเดี๋ยวเรามาแตะให้เพื่อนเรากันนะคะจะทำเสร็จไปแล้วนะเอานึง มันตกแต่งให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนบอกว่า เอารูปอะไรก็ได้ แต่อันไม่สวยก็ได้อันอันสวยก็ได้ เพื่อนบอกว่า ก็คือ อะไรก็ไม่รู้นะ เพื่อนจะบอกไหมว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ ของเราไม่สวยว่ะ แต่ทำไมเราก็ต้องทำ เอาไหน อืม
ยังยังยังพอแล้ว มันจะเน่า stop ก่อน
เดี๋ยวเรามารีวิวต่อนะคะรอบนี้เรารีวิวเองค่ะเดี๋ยวเรามา ตกแต่งกันเลยนะคะ อันนี้แบบยาวๆเลย เห็นแจ็คเป็นคาวบอยด้วย มันก็คือหมามามันน่ารักหมดเลยอ่ะ คิมินิโต้
คิมิโนโตะ
เดี๋ยวเรามาทำเซนามอนนะคะแม่เอาลูกอมให้เพื่อนดีกว่า อันนี้ของหนูนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว รอมันแห้ง
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอมันให้มันแห้งนะ คะเดี๋ยวเรา
หันมาดูหันมาดูหันมาให้กล้องดูก่อน
นี่ค่ะ
ไม่เห็น
มีกบกับ
เอามือบัง
อมยิ้มนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ย สัก คิดตึงเช้าเดี๋ยวเรามา กันต่อนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเรียนเสร็จเดี๋ยวเรากลับมามาเล่นต่อนะคะ หมาม่าช่วยทำหน่อยดิ ไม่ต้องรีวิวแหละอ่ะจบแล้วค่ะ